พี่น้องตอนนี้สาวชนกับบ่าวผู้ไทยสิไปตักน้ำกินพี่น้อง อยู่สากุตะมอนเก่านั่นแหละที่สาวชนไปถ่ายคลิปกับบ่าวผู้ไทยนั่นแหละพี่น้องเอาตัวนี้ไปได้ไง <laughs> เฮาไปกันอยู่สามคนพี่น้องมีสาวชนแล้วก็น้องแล้วก็บ่าวผู้ไทยแดดแดดตอนนี้ก็คือเฮามาฮอดแล้วเนาะพี่น้องมาฮอดน้ำสางแล้วไม่ดีด
ตอนนี้เราก็มาฮอดน้ำสร้างกุตะเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง สามคนกับน้องสาวลงไปตักผ้าบ่าวไทยเป็นคนหาบ ไปเบิ่งไปชมกันเลยพี่น้องไป คือเก่าพี่น้อง ไม่ได้คนพี่น้อง มาตอนแลงมานี่มาตอนแลงแลงวันนี้วันวันศีลพี่น้องวันศีลดับเว้ยบางๆ คนห้าม ทางโต๊ะนั่นน่ะ ของแต้เอ้ยของเจ้าน่ะ นี่ทางแต้
แซ่บได้พี่น้องน้ำธรรมศาสตร์
มีแต่คนมาปกตินี่ คนหลาย
ก็น้ำไทย แต่ขนมในกลุ่ม ใส่ขนมหลาย
เบิ่งบ่ผู้ใดเบิ่งไกลๆพี่น้อง นี่น้ำสาง ตักแนวใดก็บ่เบิด
จะใส่เนี่ยพี่น้อง
นี่ก็สางหนึ่ง นี่ก็สางหนึ่งพี่น้องนี่ก็สางหนึ่ง คนใส่หลายก็แม่นอันตัวนี้ตัวนี้ก็ใส่หลายอยู่ตัวนี้ก็ใส่หลายอยู่ตัวตัวนั้น
ผู้อย่างไร ป้องน้ำเทิงบ่
สี่หับ สี่หับพอดีสองกระปุกก็แปดแปดห้า แปดห้าตัวนี้พี่น้อง นี่เห็นบ่พี่น้องบ่บ่ได้เบิ่ง น้ำออกมาตลอด ออกมาแต่เงาไม้จังมาแต่ไส น้ำสร้างวิเศษ ยังสั่น หนูบ่ คือเก่งแท้ หนูบ่พี่น้อง
นะ เก็บใส่ อืม
เต็มแล้วพี่น้อง ทางของ ทางของสาวเมืองชนอยู่ ได้เฮยกระโบยนั่นเด้ฮะ เดี๋ยวกระโบยตักเอาแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ เต็มไว้ คลิปนี้ก็อาจจะยาวเลยเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ เต็มแล้ว หาบน้ำพี่น้องกำลังหาบน้ำคนแต่ตะพังโอ้ย ตอนนี้ บ่าวผู้ไทยเป็นคนหาบ หาบคนไปเสกกระปุยพี่น้อง หาบไปเถาะใส่กระปุย หาบผมก่อนพี่น้อง นี่ โอ้ยพี่น้องเมื่อย บ่าวผู้ไทยก็สิตักซอยพี่น้อง ตักซอยก่อนพี่น้อง เสียงรถไถเพิ่นมาเลย มาเพิ่มอีกแล้วพี่น้อง คนมาตักน้ำตอนแรงพี่น้องเลย ตอนนี้กำลังได้อันกระพุ้ยหนึ่งพี่น้อง กับ ประมาณ กระตุกน้ำดื่มกับประมาณสี่ตุกพี่น้อง ก็เลยอยู่ สามห้า สี่ห้าสี่ห้าพี่น้อง จังไรก็เมื่อแล้วพี่น้องอันนี้เพิ่นมาตัก แม่เฒ่ามาแต่มาแต่ไสพี่แม่เฒ่า มาแต่บ้านใด
นากระทาง
บ้านนากระทางพี่น้อง ไปเต็มแล้วบ่าวผู้ไทหาบอีกก่อนเมื่อยพี่น้องเอ้ยไม่ได้ซื้อก็แนวนี้แหละบ้านเฮาคันแม่นแถวเมืองคันแม่นแถวเมืองชลนี่ได้ซื้อพี่น้องสามตุกห้าตุกสามพันห้าตุกหกตุก
ยา
เออ ตักน้ำที่
บ่บ้านยาเฮานี่ตะแล้ว
อ๋อ
เออเรามาอยู่น้ำยายจะแล้วนี่บ่บ้านไม้นี่บ่ล่ะ
ไม่ประมาณตะแล้วหน่อยตะแล้ว
เออไหลออก
แล้วถังสุดท้ายพี่น้อง
ฮักมีขั้นได้พี่น้องเอ้ย
อดเอาอดเอาถือถือหาบสุดท้ายแล้วบัดนี้สิได้หมดแล้วพี่น้อง
โอ้
สิเอาอันหนึ่ง
แล้วแล้ว
ไปเด้อพี่น้องมาเด้อ
<laughs>
แล้วแล้ว
นี่ว่าผู้ไทยกับผู้ไทยนี่กันของสาว <laughs> ให้ร้อยขั้นมาเด้อ
ไปพี่น้องก้อยมีฮะ
ปิดบ่ฮอดเฮือนเฮาพี่น้องกำลังฮอดทางโค้งเขาเฮือนเฮาแล้ว หมดแล้ว มันเป็นได้นะ นี่พี่น้องหมดแล้ว
สำหรับใครมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราเฮ็ดคลิปต่อไป สำหรับคลิปหน้าพ้อกับบ่าวผู้ไทคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้บ่าวผู้ไทขอลาไปก่อน บาย.